สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ซาฟารี แต่ว่าแม่งปิดนะคะอีสัตว์
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
และเราจะมาในวันอื่นส่วนวันนี้เราก็
ลาไปก่อนนะ
ลาไปก่อนเลยล่ะ <laughs> แล้วคงไปหาอะไรทำแถวนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี เดี๋ยวต้องไปเริ่มต้นที่แฟชั่นไอแลนด์ก่อน เจอกัน ไปเลย ต้องมาเดินแฟชั่นไอแลนด์นะคะ ฮัลโหล
ใส่ไปวันศุกร์นี้
โดนสิงโตขวิดไปเลยสิคะ
กับถุงเท้าสีเขียวอะ
โอเค เราก็มาอยู่กันที่โลกัว ซาฟารีเรียบร้อยแล้ว เย้ สบายแล้วน่ารักจังขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าหมีกอดกล้วย โตฟลามิงโก ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซาฟารีแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องการเดินทางเนี่ยก็คือ ถ้าเริ่มจากฟิวเจอร์ก็นั่งรถตู้ฟิวเจอร์มีนบุรี 37 บาท จากนั้นเนี่ยก็ลงแฟชั่นไอแลนด์ ลงแฟชั่นไอแลนด์เสร็จ มีรถสองแถว แต่ว่ารถสองแถวเนี่ยจะต้องเดินต่อเข้ามา แต่ว่าถ้านั่งแท็กซี่เนี่ยก็คือถึงเลยก็ประมาณ 100 บาท ส่วนตั๋วเข้านะคะเรา ไม่ได้ซื้อหน้างาน เพราะว่ามันอาจจะแพงกว่า ก็ซื้อใน Shopee ราคา 499 รวมค่าไม่รวมค่าส่ง แล้วก็พอมาถึงที่นี่เนี่ย ถ้าไม่มีรถมาก็มีรถทัวร์เนี่ยพาชมสวนสัตว์จ่ายเพิ่มอีก 60 บาท แล้วก็จะมีรอบของมันก็ดูรอบว่าจะขึ้นรอบไหน ก็จะประมาณนี้ เหมารถนะคะ ไม่มีใครได้อย่างเรา เหมารถในราคา6 380 บาท
มาร์ตี้วันนี้ปาร์ตี้
อย่าแย่งกู จ๋าจ๋าจ๋า ในมีกวางในสโนไวท์ปะ เฮ้ยเราไม่มีอาหารให้นาย นายกินอิ่มแล้วนายก็ไป ไอ้นี่แม่งโคตรเท่เลย
ของเพลง
เขาแม่งตรงอ่ะ เหมือนแบบขีดเส้นมาแล้วอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนที่อันตรายที่สุดก็คือเราอยู่ในกรงมาร์ตี้
มาร์ตี้คือม้าลาย
เอ้ยอเล็กวันนี้อากาศร้อนนะอเล็ก
ใช่ อันนี้
ทำอเล็กไม่ขอยุ่งเกี่ยวอเล็กร้อนมาก สวัสดี
มึงถ่ายตูดมันได้หรือเปล่า
เสืออ้วน เสืออ้วน เนี่ยน่ารักมากเลย
แบบร้อนไม่ไหว
พวกมึงถ่ายอะไรกูไอเด็กเปรตนี่
ตอบแบบไม่ไหว
เสือแช่กะละมัง
เสือจ๋อง
<laughs> เออสบายเลยน่ารักจัง
เฮ้ยเสือจ๋อง
มันอื้อหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะ ไอ้นี่มันอื้อแน่เลยเนื้อทางหมี ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าหมีกอดกล้วย
เจ๊มึงเห็นตัวนั้นปะไม่งอนอ้าแขนอ้าขา
น่ารักจังเลย ดูท่านอนก่อนนะ
น้องไม่ออกมาเดินเล่นบ้างหรอ
ยมอากาศมันร้อนยมแล้วอยู่ยกมือแบบ ยม
ยกมือยกขา
<laughs> มันลุกเลย
ใช่น้องตรงนั้น
นี่คือผู้ที่ตั้งใจพายเรือจน เข้าถึงศาสตร์การพายเรือให้เสมอน้ำ นะครับคนนั้นเขาก็กำลังจะขนต้นไม้ไปขาย ได้ อันนี้คือโซนลีเมอร์นะฮะ ดูเสร็จแล้ว
เราล้างได้ปะวะ ไม่ได้มันล้างมือไม่ใช่เหรอ
ชอบความที่มีรั้วๆเนี่ยเพื่อให้ลิงเนี่ยมันปีนไปปีนมาได้ แล้วเราก็จะเห็น ไข่ของมัน
โอ้น้ำอย่างเย็นเลย
นี่คือบุคคลอันตรายนะคะที่ได้รับระเบิดชิ้นใหญ่นะคะเหยียบกับระเบิดเรียบร้อยแล้วหนึ่งท่าน
ได้รับพระราชทาน
ได้รับพระราชทานขี้หนึ่งก้อนนะคะลงบนฝ่าพระบาทนะคะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเป็นเกียรติ
ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์ช้างกันนะ เอ๊ะคาปิบาร่าสวัสดี น่ารักจังมีให้อาหารด้วยเหรอ
โอ้ยหันหน้ามาให้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวให้อาหารนะ
เป็นไอเด็ก ถ้าปล่อยผมมายังไงผมก็เปียก
ดาดา220โคตรแพงนี้อ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเรามาเพื่อกินอันนี้แหละ
Yeah.
เราจะมาดูโชว์ปลาโลมากันนะคะไม่รู้ได้ยินไหมแต่ไม่เป็นไรพูดไปก่อน ที่นี่มันเป็นของเราแล้วนะคะเราครองไว้หมดแล้วหลังจากที่คนต้อง ฮัลโหลฟลามิงโก ฟลามิงโก This is a friend flamingo and friend flamingo. ว่างอย่าตีกันกูตีกู ตอนนี้นะคะสถานการณ์ยากลำบาก ผมกำลังจะตาย มีใครอยากสลับเวรไหม เจ็บมากไม่น่าไหวที่สภาพ มันจะเจ็บในช่วงแรกๆเดี๋ยวมึงก็ชิน ขณะนี้มีนกคุ้มโจมตี ช่วยด้วย อย่าตีกันมันเริ่มเรียกแขนกูแล้วเฮลวี่ มันจะลองตายมันเริ่มเรียกแขนกูมาช่วยกูด้วย คุณทำประกันนกมาเลี้ยงค่ะ
หนูไว้ทำหน้าดีๆกูจะถ่ายรูปให้แล้ว
กินไหมโคนเขาน่ะ นะกินไหม ตอนด้วย
หนูไว้ทำหน้าดี
โอ้ย เฮ้ยมันเลียหน้ากู เหมือนว่ามันจะชอบหมวกกูมากจนมันแทะ something
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
โดนโจมตี โดนโจมตี
โอ้ยหู
เฮ้ยมึงสะบัดหัวออกกันนะ
มือมันใส่
คนนี้เขาก็ไม่ไหวแล้วกัน
เนี่ย balance
ไม่กูถ่ายวิดีโอนะ
ถ่ายให้หน่อย ได้
ดูมันกัดงอนมึงดิ
โอ้ยมันขึ้นบนหัวมึง มันจะยืนบนโต๊ะ
เฮ้ยเป็นการให้อาหารที่น่ารักมากเลยไป ถาม
เข้าหัวลงมานะฮะ อย่าใส่เสื้อบางๆ
อยู่ไหนวะ
เพนรูไปแล้
ผู้ประสบภัยจากนก
ว จบแล้ว
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรออยากรู้อ่ะ บอกได้ไหมอ่ะนายคงชอบหมวกเบต้านี่สินะขอโทษทีนะฉันไม่ได้เป็นคนซื้อเองน้องฉันเป็นคนซื้อให้งง ทริคอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการซื้อหนังยางแบบนี้มานะคะ มันจะกัดไม่หยุดเลย ไปแล้ว โอ้ บากูแทน นี่คือร่องรอยแห่งความสุข
เอาหมวกมาด้วยไหม
หมวกมัว ใครที่แบบอยากให้นกมาเกาะนะ เอาหมวกที่มีตุ่มตรงกลางมาไม่กัดใหญ่เลย Hello แคบแคบ
ช่วงเน้นถ่ายไม่เน้นเที่ยว
ช่วงเน้นถ่ายไม่เที่ยว ที่นั่งพักนะคะ ซ้ายที ขวาที ยม ยม
และพิธีกรวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพลอยไพลินค่ะ สวัสดีค่ะ แดงขวดนะคะขอเสียงปรบมือให้จัมโบ้และไทเลอร์ค่ะ ขาลำตัวก็จะมีสีขาว ก็ที่เห็นอยู่นั่นเองค่ะนะลำตัวมากค่ะนะ กลับแล้วนะคะ ออกจากซาฟารีเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันบ๊ายบาย เยอะไหวแล้ว ปิดคลิปเลยแล้วกัน สบายแล้วน่ารักจัง ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าหมีกอดกล้วย นกฟลามิงโก เยอะไหวแล้ว ปิดคลิปเลยแล้วกัน